เออขอสักนิดหนึ่ง ขออีกสักนิดหนึ่งนะครับยังไม่สี่ทุ่มเรายังไหวครับ เดี๋ยวสี่ทุ่มเดี๋ยวเราคอยแยกย้าย อ่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับตอนนี้มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปักหมุดให้เลยนะปักหมุดให้นะครับใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะ ขอสิบบ้านนะครับวันนี้ขอบ้านแรกก่อนนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้บ้านหนึ่งบ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมขอสักหนึ่งบ้านก่อนเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับในการไลฟ์ต่อข้าวหอมมะลิห้ากิโลส่งฟรีส่งฟรีครับกดตะกร้าได้เลยนะ พี่อองครับพี่อองกดตะกร้าได้เลยนะครับอันนี้ส่งฟรีครับผม อืม ใช่ครับส่งฟรีครับแล้วก็มีส่วนลดด้วยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สรุปมามีวิธีหุงหรือยังคะวิธีหุงนะครับก็ใส่น้ำหนึ่งต่อใส่น้ำหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็น้ำเอ้ยใส่ข้าวหนึ่งส่วนนะครับน้ำ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ครับ ใช่ใช่วิธีหุงข้าวแต่ว่าพี่จะผสมกับข้าวหอมมะลิปกติก็ได้นะครับก็ทานได้เหมือนกัน เพราะว่าปกติอะเวลาแม่ อารมณ์ทานก็จะเอา ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิหุงทานด้วยกัน ก็แล้วแต่เราจะ หุงครับ เรามีวิธีหุงได้แล้วแต่แล้วแต่เราครับหรือว่าเราจะทานแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบไรซ์เบอร์รี่แบบเต็มๆไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าข้าวนี้แบบเออเพื่อสุขภาพเลยจริงๆเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ หรือว่า คนปกติก็ทานได้ คนปกติก็ทานได้ครับพี่ มันขึ้นไหมครับ มันขึ้นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับทุกคนหรือว่ามันไม่ขึ้น ขึ้นลดอยู่ใช่ไหมครับ อืมขึ้นลดไหมเอ่ย มีไหมครับมีไหมครับ ผสมกันได้ค่ะใช่ครับผสมกันได้ผสมกันได้ลดราคาอยู่ใช่ครับลดราคาอยู่นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะผมขอแค่สิบบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องขอหนึ่งบ้านก่อนนะครับอ่ะใครใจดีกดหนึ่งหนึ่งตะกร้าให้หน่อยนะครับพี่เคน ลดขึ้นลดยี่สิบบาทจริงเหรอครับลดยี่สิบบาทหรือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ยเพราะว่าของฟอร์ดมันขึ้นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ๋อลดยี่สิบบาท <laughs> ลดยี่สิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นไปลดยี่สิบบาทโอ้โห คิดว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อือหือ ใจร้ายมาก ใจร้ายมาก เออลดยี่สิบบาทแต่ก็ลดอยู่นะครับ ลดยี่สิบบาทแต่ก็ลดอยู่นะครับทุกคน ไปครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องไปเอาข้าวมากินด้วยไลฟ์ไปคุยไป กดได้เลยนะครับมีข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทานนะครับว่าอยากทานแบบไหนนะครับ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปส่งข้าวอีกนะครับอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบสองรอบก่อน ต้องรีบครับต้องรีบช่วงนี้ต้องรีบเพราะว่า เอ่อช่วงข้าวกำลังมานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้อีกตอนไหนนะครับ สุดยอดขยันมากจริงยอมเลย แต่ว่าช่วงนี้ผิวอาจจะคล้ำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยต้องแบบ ต้องมีเงินครับเพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนะครับทุกวันนี้นะครับถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ครับหนึ่งคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับโอ้ยได้หนึ่งบ้านแล้ว ดีใจมาก อาริกาโตโกไซมัสครับผม สุดยอดสุดยอดใช่ครับต้องต้องขยันครับเพราะว่าถ้าไม่ขยันก็ ไม่ได้เที่ยวเพราะว่าเป้าหมายชีวิตของผมก็คือมีเงินแล้วก็ได้เที่ยวใช้ชีวิตให้มีความสุขเออและอนาคตนะครับอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวด้วย พาที่บ้านไปเที่ยว อยากขยันได้สักครึ่งหนึ่งของน้องอูพี่ภาระฟอร์ดเยอะฟอร์ดหาเงินมาได้สมมติว่าฟอร์ดหาเงินมาได้หนึ่งร้อยอ่ะภาระที่ฟอร์ดต้องทำอ่ะที่ฟอร์ดต้องจ่ายอะไรเงี้ยตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ดก็กินอยู่อะไรเงี้ย กับกับกายกับคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีหามาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ใช้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำอืม สั่งข้าวหอมมะลิแล้วค่ะขอบคุณครับ ภาระเยอะครับแต่ว่า ต้องขยันนะครับ เดี๋ยวมันก็สบาย สั่งข้าวแล้วขอบคุณนะครับกดตะกร้าได้เลยนะมีแบบข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะครับข้าวหอมมะลิก็มีนะครับสนใจแบบไหนกดตะกร้าได้เลยนะครับนี่หนึ่งกิโลข้าวหอมมะลิก็มีนะครับหนึ่งกิโลสั่งไปทานได้นะครับ สั่งไปทานได้เลยนะลองลองซื้อไปหุงทานดูก็ได้ครับข้าวข้าวใหม่ด้วยนะครับเป็นข้าวใหม่ด้วยข้าวหอมมะลิใหม่ ออเดอร์เข้ารัวๆนะคะได้เลยครับขอบคุณมากครับจริงๆจะแบบ ถ้าไม่ทำออนไลน์เลยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันถ้ามันมันก็ต้องทำควบคู่กับออนไลน์ไปด้วยถ้าฟอร์มไม่ไลฟ์ปุ๊บอาจจะหายไปเลยเนาะถ้าเรามัวจะแบบยุ่งกับตรงนี้อาจจะไม่ลงโซเชียลไม่ลงอะไรเงี้ย อาจจะหายไปเลยเราก็ต้องมาไลฟ์บ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะหาย ใช่ได้คุยกับ เอฟ ซี ได้คุยกับอะไรด้วยอย่างน้อยมาสักแป๊บหนึ่งก็ยังดี มาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับ อืม เดี๋ยววันหลังจะไลฟ์บนรถพ่วงให้ดูเลยอยู่เงี้ย โอ้ยนั่งรถพ่วงทรมานมากเลยนะทุกคนมันแบบมันขับแรงไม่ได้อะ คุณ หลองดาวเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าสินค้าเอ้ยอย่าลืมชำระเงินนะครับ นั่งรถพ่วงไม่ได้สบายเลยนะทุกคนจะบอกแล้ววันนี้ฝันนั่งครั้งแรกจริงๆคือมันแบบโคตรโคตรเสียวอะ มันมันนั่งไปแล้วมันแบบมันขับช้าใช่ไหมทุกคนแล้วมันแค่เนี้ย ปกตินั่งแต่เอาผาดนั่งแต่อะไรเงี้ยนั่งข้างหลังด้วยซ้ำ นั่งไปอยู่แบบ ตึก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  เหมือนนั่งรถไถอะตึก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 อยู่เงี้ย เคยนั่งสนุกดีนะอยากนอนเหมือนกันแต่นอนไม่ได้ข้างหลังก็เปื้อนแบบจาระบีเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเช็ดก่อน พี่นั่งเป็นพันโลพี่แบบทำไมพี่เก่งจังอันนี้ฟอร์ดยอมรับเลยฟอร์ดนั่งไปแค่เท่านี้ฟอร์ดยังเหนื่อยอ่ะ ไม่ใช่หรอกเราตื่นเช้าด้วยแหละตื่นเช้ามาแบบเออรับข้าวรับอะไรด้วย ใช่ เหนื่อยมากแบบกลับมาแบบโอ้เหนื่อยเลย แต่ก็สนุกดีครับประสบการณ์ชีวิตไม่รู้ว่าจะได้แบบ นั่งได้อะไรแบบนี้อีกตอนไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนฝากฝากไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเอาซุกี้มากินก่อน เติมพลังแป๊บหนึ่ง อ้าวกินได้เลยนะของขึ้นมาเหมือนกัน กินเลย ขอสักขอสักสิบบ้านเลย ใช่ ใช่ แต่ไม่ได้กินหรอก ยังฮะ ฮะ เอ็ม วี รีวิวอะไร เดี๋ยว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 ไปต่อ มาแล้วครับเฮ้ย ใครกดตะกร้าให้เนี่ยน่ารักที่สุดเลย กินก่อนกินเพื่ออยู่จะได้แบบมี energy คุยกับ เอฟ ซี ไม่งั้นแบบเดี๋ยวน็อก น้ำหนักลดไปอีกสองโลครับตอนนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปซื้อกิน พอเรามีเงินเดี๋ยวเราเขาไปซื้ออาหารอร่อยอร่อยกิน อดอดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดอดหวานไว้กินเปรี้ยวครับทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะอันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ยลดยี่สิบบาทพี่ ลดยี่สิบบาทอ้าวยังลดอยู่ยังลดอยู่ไปกดเลยมาสักนิดหนึ่งมา ใครจะดีกดให้หน่อยครับมาสัก สักหนึ่งบ้านสองบ้านไปหนึ่งเด้อสองเด้อ เอาน้ำหนักพี่ไปบ้าง เอามาเลยพี่ฝันอยากได้จะตาย วันนี้จะนอนให้อิ่มเลย จะนอนให้แบบให้คุ้มเลย <laughs> อ๋อสรุปทุกคนอยากแบ่งน้ำหนักมาให้ฟอร์ดหมดเลยฟอร์ดกินตั้งเยอะกว่าความฟอร์ดจะอ้วน หายไปแป๊บเดียววันนี้ขอสิบบ้านพอทุกคนตอนนี้ได้หนึ่งบ้านนะครับ จริงๆนะไม่ได้เวอร์นะเพิ่งได้บ้านหนึ่งเนี่ย กดเลยทุกคนกดเลย อาขอสักสองสามบ้านก็ได้มา เนี่ยเพิ่งได้หนึ่งบ้านไม่ได้เวอร์นะ เพิ่งได้หนึ่งบ้านจริงๆ ขออีกสองบ้านได้ไหมครับ ขออีกสองบ้านนะครับ ลดยี่สิบบาท ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่อร่อยมาก เนี่ยขายได้หนึ่งบ้านแล้ว หนึ่งบ้านนะครับหนึ่งบ้านได้หนึ่งบ้านแล้วนะครับตอนนี้ไปลุย ใครจะดีกดให้หน่อยครับหนึ่งบ้านอายุย อายุยแล้ว วันนี้เราจะเอาให้ได้สิบบ้านเป้าหมายของเราสิบบ้านพอ สวัสดีทุกคนนะครับ ยังไม่นอนกันอีกเหรอทำไมนอนดึกกันจัง อืม อ่า สดชื่น โอ้ยสดชื่นเว้ย โอ้ยสดชื่น คำแรกข้าวคำแรก ข้าวเย็นคำแรก รอดูไลฟ์ฟอร์จริงเหรอครับ พี่จูเนียร์กำลังดูสินค้าพี่จูเนียร์กดตะกร้าได้เลยนะ จะได้ไป cast แต่ว่าบทบทก็คือ เป็นเอ่อคนขายข้าวครับ <laughs> อืม ทุกคนอยากดูไหม เดี๋ยวพอจะไป cast เอ่อไป cast ซีรีส์ หมดแล้วค่อยซื้อใหม่ได้เลยครับได้เลยขอบคุณมากนะครับ สงสัยจะได้เจอบ่อยขึ้นแล้วทีนี้จริงครับอันนี้ผมพูดจริง จะไป cast จริงๆไม่ได้โกหก เพราะรู้สึกชีวิตมันเงียบเกินอยากมีอะไรทำบ้าง อืมพี่แพรรี่กำลังไลฟ์อยู่เหรอครับพี่แพรรี่ขยันมาก ไลฟ์ทุกวันอ่ะ แล้วไลฟ์ได้นานด้วยนะขยันมากไป cast เมื่อไหร่คะเดี๋ยวจะไป cast อยู่ครับเร็วๆนี้แหละครับ ใช่ อืม แต่ว่าที่ที่ไปแคสก็คือ รับบทแบบจริงๆนะครับ ซีรีส์ที่จะไปรับก็คือแบบ บทแบบจริงจังนะครับก็คือแบบ แคสเป็นคนแบบขายข้าวอ่ะ คือสร้างจากชีวิตจริงครับ ไปด้วยแล้ว อยากให้สอนการไลฟ์ครับอืม คือผมจะสอนยังไงดี ผมก็พูดไปเรื่อยอะพี่ ไลฟ์ไปเรื่อยคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ย บางทีไม่มีคุยไม่มีคนคุยกับเราเราต้องคุยคนเดียวครับ เราต้องคุยคนเดียวเราต้องคุยไปเรื่อยให้เป็นครับ วิธีการไลฟ์ง่ายๆนะครับก็คือเราก็ต้อง ต้องเป็นบ้าให้ได้ครับเพราะว่าไม่งั้น ไม่งั้นเราก็จะแบบไม่รู้จะคุยอะไรครับเราก็ต้องมีเรื่องคุยไปเรื่อยครับแล้วก็แบบมีคนคุยกับเราด้วย กินกับพี่แพรรี่อร่อยมากข้าวนุ่มโอ้ยต้องแล้วครับต้องซื้อปลาพี่แพรรี่มากินด้วยเฮ้ย
คนตอนที่เขาเศร้า
อืม
แล้ว อีกคนนี้ก็ไม่รักเราตอนที่เราเศร้าแล้วก็
พี่ต้องการให้พี่ต้องพี่ต้องหารไหมที่คุยเมื่อกี้ สร้างจากเรื่องจริงครับ กินดึกครับโอ้ยพี่ผมเพิ่งได้กินข้าวเที่ยงเนี่ย ถ้าพูดถึงนะ อันนี้คือข้าวเที่ยงนะครับ โอ้ยเพิ่มลงตะกร้าสามสามสินค้าเลยพี่ทำร้านเงินด้วย พี่ทำร้านเงินด้วยครับทำร้านเงินด้วย สาธุ ขอให้พี่คนที่กดตะกร้าเมื่อกี้ชำระเงินด้วยครับสาธุ เพียง <laughs> อร่อยไหมปกรณ์ก็ พอกินได้ครับ ขอให้พี่คนที่กดใส่ตะกร้าเมื่อกี้ชำระเงิน สาธุ อืม พี่ตุ่นก็ อุ้ย จริงเหรอครับพี่อเมริกาโน่เมื่อกี้ที่กดใส่ตะกร้าเหรอ จริงเหรอพี่พี่กดใส่ตะกร้าเหรอเมื่อกี้พอดีใจมากเลยนะพี่กดไปสามอันเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย พี่ user เนี่ยเพิ่ม สินค้าหมายเลขสามลงในสินค้าเนี่ย พี่ต้องชำระเงินด้วยนะ ข้าวอะไรครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ <laughs> โอ้สภาพฟอร์ดให้ อยู่ซื้อข้าววันนี้แหละพี่ฟอร์ดพูดเล่น เล่น